สวัสดีครับพบกับผมช่องลำยองดัมซิ่งนะครับ ฮะจากห่างหายไปเกือบสองอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็กลับมาวิ่งงานใหม่ครับ ก็จะแช่ๆนะครับ กำลังทำทางครับกำลังทำทาง วันนี้มี เซแจ็ค เซแจ็คดัมซิ่งมาวิ่งเลยครับ เซแจ็คดัมซิ่งเขามาวิ่งด้วยเขา แจกติ๊กเกอร์แจกเสื้อไปหนึ่งตัวครับ โชเฟอร์แมคโครยังไม่มาครับโชเฟอร์หกล้อต้องขับเองเลยครับเสี่ยก๊อฟ มันก็จะแฉะๆนะครับ นี่ครับลำยองครับลำยอง เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกทีมงานก็จอดรออยู่นู่นครับ แต่ไงมาฝั่งนี้หน่อยเด้อฝั่งนั้นเป็นหลุมน้ำมาฝั่งนี้หน่อย เนี่ยแอบแอบมาฝั่งนี้มันเป็นน้ำฝั่งนี้ ได้อยู่แต่ว่ามันจะขึ้นได้ไหมล่ะ แต่ไงต้องตีวงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันลงไอ้หลุมหลุมน้ำตรงนั้นหลุมหนึ่ง เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก ทำงานแบบสายมากเลยครับวันนี้ สามสี่โมงเช้าแล้ว โอ้เที่ยวแรกครับ ป๋าใหญ่จัดให้ครับเที่ยวแรก แกว่าได้อยู่ เดี๋ยวลองถามแกดู ไปแล้วครับเที่ยวแรกครับ โอ้เสียแจ็ค เสียแจ็คครับเสียแจ็ค เสียแจ็คดัมซิ่งครับวันนี้เสียแจ็คดัมซิ่งมาวิ่งด้วยครับเสียแจ็ค โอ้รถนี้แรงรถนี้แรง ไปแบบนิ่มๆ ไปใหญ่จะไปใหญ่จะให้ นี่ครับรถเสียแจ็ค รถเสียแจ็คไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ ฮิโน่ซีห้าร้อย เสียแจ็คดัมซิ่ง
เสี่ยแจ็คดัมซิ่งครับ มาแจมวันนี้เสี่ยแจ็คดัมซิ่ง มาแจมทีมงานราชาเม็ดเงิน หรือป๋านวมครับ แพ็คโคก็เสี่ยก๊อฟขับเองครับแพ็คโค อีกคันไปขุดโคกหนองนาครับ จานบอมขับ วันนี้มีงานดิน ห้าหกสิบเที่ยวครับ เสี่ยแจ็คไปดูงานสุรินทร์ครับเมื่อวานนี้ ไม่รู้จะได้ไปไหมครับ มีพรรคพวกอยู่แถวแถวสุรินทร์ครับ
ไม่รอด
รอดไหม
ไม่รอด
จริงไหม เอ๊ะใส่นิดเดียวเพิ่มนิดหนึ่ง เอ้ยร้อยเก้าห้าเอ้ยสบายครับสบายครับมีโยกนิดหน่อยครับ มีกระดูกหัวนิดหน่อยครับ อ่าแน่นอนแน่นอนแรงรถแรงรถแรง พี่ฝอยเอาเอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> อะไรวะ เมาแต่เช้าแต่พี่ฝอย นิ่มๆสบายๆครับทางแข็งอยู่ มีน้ำแข็งนิดๆหน่อยๆครับ เยี่ยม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 แน่นอนแน่นอน สายแรงสายแรง เสียก็บรรเลงสองคันเลยครับหกล้อแมคโคร ถอยยาวแล้วครับไม่มีที่กลับรถ ถอยยาวเลยครับ ที่กลับรถยังไม่แห้งครับถอยยาวเลย
นิดหลับเลอะเซงไง
ของผู้ใหญ่มันเป็นกระจกฟิล์มหนาหรือฟิล์มดำ
อ๋อ
เปิดหมดแล้วได้แค่นี้เลย เล็งจนสายตาจะพังหมดแล้ว โอ้ หนืดนิดหน่อยเนาะ กระโถตรอมเต้
เที่ยวไปไงเลยรุบเลย เย้ออกได้ไหม
โอ้ของผู้ใหญ่ไม่นั่นหรอก คลาดมันย้าย ไปอยู่ง่ายๆหรอก
สิบสี่บอก
สี่ ของเองก็จะบืนสู้มันได้นี่เนาะ อันนี้ก็สิบสี่
พอแต่กำลังกำลังอยู่เนาะ
เสียงรถไฟฝอยดังอะไรไว้เด็ดเด็ด ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ